ค่ะและอีกสักครู่นะคะก็จะเป็นพิธี สวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล แด่กัลยาณมิตรมาโนชตันสกุลซึ่งเป็นคุณปู่ของคุณทรายกัลยาณมิตรณัฐการชาญปรีชากุลนะคะ ค่ะก็เรียนเชิญท่านผู้มีบุญที่รับชมผ่าน Facebook Live และออนซูมของวัดพระธรรมกายบอสตันนะคะก็ร่วมใจกันนะคะ น้อมนำใจนะคะส่งบุญนึกถึงภาพนึกถึงชื่อของคุณปู่มาโนชตันสกุลไว้ที่กลางท้องนะคะ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญกัลยาณมิตรณัฐการชาญปรีชากุล ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เอาเลย
เรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้นนะคะ แล้วก็เรียนเชิญจุดหน้าตู้พระธรรมด้วยค่ะ และจุดหน้ารูปผู้วายชนเป็นลำดับต่อไปค่ะ บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ ลำดับต่อไปเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงบุคคลใดพึงชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริตจิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าอย่างลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สวดพระอภิธรรม อุทิศบุญแด่กัลยาณมิตรมาโนชตันสกุล พรัมมาจโรกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอัญชีวรังอายาจทา สันติทาสัตตาปราชคาชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
จากนี้ไป คณะพระภิกษุสงฆ์ จะได้สวดสาธยาย พระอภิธรรมกถา เพื่อส่งบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณปู่มาโนชตันสกุล ในขณะที่พวกเราทั้งหลาย ฟังสวดพระอภิธรรมกถา เราก็น้อมใจ นึกถึงบุญ ส่งบุญให้คุณปู่มาโนชกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมา อัปยากตาธรรมากตเม ธรรมากุศลายาสมิงสมัย กามาวจรังกุศลังเจต อุปานังโหติโสมนัสสะสหคตญาณสัมปโยตังรูป รัมมนังวาสัทธารัมมนังวา คันธารัมมนังวารสารัมมนังวา โพธาภารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาราปตาสมิงสมัย ภาโสโหติอเวเคโปโหติเยวะปนตาสมิงสมัย อัญเยปิอาทิปติจสมุปนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตถกตโมรูปขันโทยังเกณจิรูป อติตานาคตปัจจุปันนะอาชาตังวาปหิทาวะโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวะตเทกาชังอภิสัญโยหิตวะอภิสังขิปิตวาอายังโวจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังไขเตนะสังไขตังอสังไขเตนะสังไขตังสังไขเตนะสังไขตังอสังไขเตนะสังไขตังสัมปโยโคเวปโยโคสัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอสังขหิตัง ชะปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติกิตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุราคณาภาโพปุถุชโนโคตระบัวพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลทิโตอรหาอรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมเทนาติอามันตายโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมเทนาตินาเหวังวัตตาเพอาชา
นาหินิ
ขหังหันจิปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตตาเพโยสัจ
ฉิกาโท
ปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาติเมชา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธรรมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลา
สัพเพเต
ธรรมากุศลา เหตุปัจจโย อารามณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กามปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปโยตปัจจโย เวปโยตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลค่ะ ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรณัฐการ กัลยาณมิตรธนกฤษ กัลยาณมิตรธนการ กัลยาณมิตรเนตรธรรม ชาญปรีชากุล และกัลยาณมิตรสัพการสายชนพิทักษ์ ได้น้อมนำผ้าบังสุกุลทอดผ้า
บัดนี้ คณะพระภิกษุสงฆ์ จะได้ พิจารณาผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศล ส่งให้แก่คุณปู่มาโนชตันสกุล อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโค อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโค อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโค
สาธุ และลำดับต่อไปจะได้ถวายชุดไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ค่ะ ค่ะเรียนเชิญผู้มีบุญที่ร่วมพิธีผ่านช่อง Facebook Live และออนซูมก็ส่งใจมานะคะตั้งจิตอนุโมทนาและอุทิศบุญนะคะให้กับคุณปู่มาโนชตันสกุลค่ะ
เด็กๆนี่สุดยอดมาก
สาธุ
จงถึงแก่คุณปู่มาโนช ขอให้ท่านบังเกิดแต่ในสุคติภูมิมีแต่ความสุขแต่เพียงฝ่ายเดียวเถิด
สาธุ
ที่ disable disable ตรง schedule คือต้องเข้าไปที่ schedule แล้วก็ disable ให้หมด ไม่งั้นมันเสี่ยงไม่งั้นมันเสี่ยงเดี๋ยวเราจัดการให้มันเรียบร้อยก่อน มาทำ เนี่ย schedule อ๋อไม่มี แสดงว่าเมื่อกี้มีการแตะอะไรสักอย่าง
AirDrop ไปก่อนไหม หมายถึงว่า Air Air แทน
จากนี้ไปพวกเราทั้งหลาย ตั้งใจรับพรพระนะ ในระหว่างที่เรารับพรพระ เราก็นึกถึงคุณปู่มาโนช นึกอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่พวกเราทั้งหลายได้ทำมา รวมทั้งบุญ ที่ได้สวด ได้ฟังสวดพระอภิธรรมในวันนี้ ส่งบุญให้แก่คุณปู่มาโนชนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติ ระโสยะถา
สัพเพ ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมะเตภวัตวันตรายโยสุขิทีฆายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมะเตภวัตวันตรายโยสุขิทีฆายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมะ เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆา
ยุโก
ภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะละ อาทาสิเม อากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเมเปตานะทาคินังทัชชาปุเพกตมนุสรังนะหิโรนังวะโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานมัฏฐายะเอวะ ติทันติยาตโยอายัญจะขัวทากินะเทนาสังคัมหิสุปเตทิตาทีครตังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุราราพลัญจะภิกขุ
นามานุ
ปเทนังตุมเหหิปุญญาปัสสุตังอนาปกันติ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
สำหรับการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล ให้แก่คุณปู่มาโนชตันสกุล ในวันนี้เราก็ได้เสร็จสิ้นพิธีลงแล้ว ก็ขอให้บุญนี้ จงถึงแก่คุณปู่มาโนช ขอให้ท่านมีแต่ความสุขกายสุขใจ ให้ท่านได้บังเกิดแต่ในสุคติภูมิ มีแต่ความสุขแต่เพียงฝ่ายเดียวเทอญ
สาธุ
ก็อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านเนาะ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระครูวินัยทรปิยะปิยวจโกท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุข มีความเจริญ คิดหวังสิ่งใดในสิ่งที่ดีสมปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันค่ะ สาธุ ค่ะ สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลให้แด่กัลยาณมิตรคุณปู่มาโนชตันสกุลก็ได้เสร็จพิธีลงไปแล้วค่ะ ก็กราบอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพในวันนี้คือกัลยาณมิตรณัฐการ กัลยาณมิตรธนกฤษ กัลยาณมิตรธนการ กัลยาณมิตรเนตรธรรม ชาญปรีชากุล และกัลยาณมิตรสรรพการสายชนพิทักษ์นะคะ ที่ได้มาเป็นเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรม อุทิศบุญแด่คุณปู่ในวันนี้ค่ะ ซึ่งคุณปู่นะคะก็ได้ ได้ถึงแก่กรรมไปเมื่อวานนี้เองนะคะ คือวันที่ เก้า พฤษภาคม สิริรวมอายุได้ เก้าสิบห้า ปี ซึ่งก็ถือว่าคุณปู่ท่านมีอายุยืนมากเลยนะคะ คณะพระภิกษุสงฆ์และเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกาย บอสตัน ก็ขอแสดงความเสียใจและอาลัยยิ่งมาณโอกาสนี้ค่ะ